เอามาน้อง
มาแล้วมาแล้วกับมหกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นบริการชุมชน หรือโครงการ KKU CSV มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมสร้างคุณค่าสู่สังคมประจำปี 2566
ข่อยบอกเลยว่างานนี้พลาดบ่ได้ เนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบ 60 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น เพิ่นจัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีตั่ว
วันพุธที่ 27 กันยายนนี้ที่สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นที่จะถึงนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำองค์ความรู้ที่หลากหลายออกไปให้บริการตอบสนองความต้องการของประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย เช่น การบริการสุขภาพเบื้องต้น ตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยง บริการทางด้านทันตกรรม บริการให้ปรึกษาด้านกฎหมาย บริการความรู้ด้านเกษตร และอื่นๆอีกมากมายฟรีตลอดงาน
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองสื่อสารองค์กร สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยขอนแก่น โทร 043-202-204 หรือเข้าไปเบิ่งได้ที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยขอนแก่น www.kku.ac.th จ้า
ขอเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมดีๆกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วมาพบกันเด้อพี่น้อง
ตาอ่อนซอนจังบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนตั้งแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งควันเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งควันเดียวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม ที่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะ